ทะเลแคริบเบียนเนี่ยสวยงามแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงความน่ากลัวของทะเลแคริบเบียนบ้างครับ หนึ่ง. พายุเฮอริเคนรุนแรง ทะเลแคริบเบียนเนี่ยเป็นทางเดินประจำของพายุเฮอริเคนที่ก่อตัวในมหาสมุทรแอตแลนติกครับโดยเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนครับพายุเหล่านี้รุนแรงได้ถึงระดับ ห้า เลยครับทำลายบ้านเรือนพัดเรือบางขนาดเนี่ยอับปางได้เลย ตัวอย่างเช่นพายุเฮอริเคนไอมาและมาเรียปี สองพันเจ็ดถล่มหมู่เกาะแคริบเบียนเนี่ยจนแทบล่มสลายเลยครับ สอง. สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาส่วนหนึ่งของทะเลแคริบเบียนเนี่ยตัดผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยครับที่ขึ้นชื่อเรื่องเหตุการณ์ลึกลับเช่นเรือหายเครื่องบินหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เรือปัจจุบันหรือเครื่องบินปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีสูงแล้วนะครับ สาม. โจรสลัดสมัยใหม่ ในบางพื้นที่เนี่ยยังมีการปล้นด้วยการใช้สปีดโบ๊ทนะครับ เช่นเรือสินค้าเรือยอชต์โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณใกล้เวเนซุเอลาครับ มีรายงานว่าโจรเหล่านี้ใช้สปีดโบ๊ทครับเข้าโจมตีเรือที่ไม่มีการป้องกันทางทะเล สี่. ภูเขาไฟใต้น้ำและแผ่นดินไหว บางพื้นที่ในทะเลแคริบเบียน เช่น มาร์ตินิก หรือมองเชรัตมีภูเขาไฟที่ยังไม่ดับและสามารถปะทุได้ทุกเมื่อ พื้นที่นี้ยังอยู่ในแนวรอยเลื่อนแผ่นดินไหวทำให้เกิดสึนามิได้บางกรณี ห้า. อาถรรพ์และตำนาน หลายเกาะในทะเลแคริบเบียนเนี่ยมีตำนานวูดู ผีและเรื่องลึกลับ จากยุคทาสและยุคโจรสลัดครับ คนในท้องถิ่นบางพื้นที่ยังเชื่อว่าทะเลในแถบนี้มีดวงวิญญาณล่องลอยอยู่ครับ โดยเฉพาะบริเวณซากเรือเก่าๆ และนี่คือความน่ากลัวของทะเลแคริบเบียนครับ